สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Toyota Sure GND อีกครั้งแล้วนะครับ แล้ววันนี้ผมติงลี่นะครับ จะพาไปส่งมอบรถ Mazda 2 คันนี้ให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูเลย เย้ เจ้าของรถมาแล้วครับ แล้ววันนี้เราก็มาส่งมอบรถกันถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าคนสวยของเรา สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ออกรถง่ายไหมที่นี่
ง่ายค่ะ
อนุมัติกี่วันครับ เซ็นกี่วัน
เซ็นวันเดียว
วันเดียวอนุมัติเลยเห็นไหมครับ แล้ววันนี้รถสวยถูกใจไหมครับ เพิ่งเห็นรถครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่จองมายังไม่เคยเห็นรถนะครับ ทางเราดำเนินการให้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่กระบวนการยื่นไฟแนนซ์จนมาถึงกระบวนการตรวจเช็คส่งมอบถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณฝ้ายมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับ